วันวาเลนไทน์ครับซื้อของให้เจ๊แอมครับมาดูว่าผมซื้ออะไร คนอื่นเขาได้แหวนได้สร้อยเนาะเจ๊แอมได้ตู้เย็นครับ ซื้อวาเลนไทน์ให้ผู้สาว นี่ที่ของวาเลนไทน์ของเขา เครื่องเก่าไม่ดีครับก็เลยแทนเครื่องใหม่ให้เลย
หัวพ่อพิฆาต
โอเปงฮงครับไว้ใจโอเปงฮงตลอดครับซื้อของ โอเปงฮงมหาสารคาม เอาทาแต่ว่า คือว่าให้เกือบนึง
ใส่เยอะครับ
ได้ยินปะ
มันระบายกันขาด ใส่ แล้วจะมีครับ
โอ้ที่ถือกระดึงออกมาอีกเนี่ย ซื้อตู้เย็นกับซื้อทีวีใหม่ มันซาติ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้ดีใบรับประกันน้อยจังไหน
เก็บไว้ได้ไหม
เอาใส่ไว้ในตู้เย็นเล่นปะ
เก็บไว้จะได้ครับ
โอเคใบรับประกัน รับประกันมอเตอร์รับประกันอันนี้นานอยู่นะ10 ปีเลยนะ นานอยู่เก็บไว้นี่นะ ในห้องนี้เอาอะไรไว้ไม่ได้เลยเครื่องใช้ไฟฟ้านี่พังหมดมันชื้น ทีนี้ ของในเครื่องนี้จะไม่เน่าวะมาดูสภาพเครื่องเนี้ยเวลาเราแช่ของเอาไว้อะ แล้วฝาตู้เย็นมันเปิดเอง มันเปิดแง้มออกเนี้ยเนี่ย แล้วมันทำให้ของเน่าเสียบูดนะครับ ก็เลยซื้อเครื่องใหม่ให้ JM ผู้หญิงเขาดีใจมากนะเราซื้อพวกนี้ให้เขา แต่ผู้ชายไม่รู้หรอก ผู้ชายคิดว่าผู้หญิงเขาดีใจเฉพาะเวลาเราซื้อแหวนซื้อทองให้ ที่จริงเราซื้อเครื่องครัวเนี่ยเขาดีใจมากกว่านะด้วยซ้ำนะ ซื้อจาน นี่ซื้อมาเมื่อคืน ซื้อจานซื้อถ้วยเขาบอกว่าจานที่มันเป็นกระเบื้องมันแตกใช่ไหมเราก็ซื้อเป็นพลาสติกเปลี่ยนใหม่หมดไป 4,000 กว่าบาทเฉพาะจานถ้วย ทีนี้ก็มาเป็นตู้เย็น ตู้เย็นนี้ 11,500 ทีวี75 นิ้ว 75 นิ้วเท่าไหร่27,000 บาทนะครับโอเปงฮง ซัมซุงนะครับ ที่แรกว่าจะเอาเหมือนของพี่ติน คิดว่าพี่ตินซื้อซัมซุงไม่ใช่ LG เอ้าถามเนี่ยบ่นี่ ไอ้รีโมทมันเป็นแบบเมาบ่เขาชี้ไปจังซี่มันเลียนน้ำบ่หรือเขาต้องกดเอา
กดออกมา
โอ้มันบ่คือ LG เนาะ
สั่งการด้วยเสียงได้เดี๋ยวจีเฮ็ดเฮาตาเขีย
LG มันสิคือเมาที่เขาชี้ไปใส่มันก็เลียน
ไม่ยาก
เด้
เนี่ย
เอา อันไหนก็ดีพอเขาก็ขายทั้ง LG ทั้งซัมซุงนั่นล่ะ
เดี๋ยวจะพูดนะเด้อ ต้องเจอเห็นยังดี
ใส่ขาตั้งให้น้ำในเด้อ ต่อใส่ลำโพงให้น้ำในเด้อ
เดี๋ยวเพิ่งหมกตั้งครับ
เออนั่นย่างเข้าไปเลยหมองตั้ง ตั้งได้บ่ อย่าว่ากวางกลัวเด้อ
ขาหัวกว่างกว่าตอนลำโพงลุง
เออต่อลำโพงลงนั่นแหละ เนี่ยเวลา มานอนบ้านผมก็จะได้ดูทีวีตรงนี้ ดูทีวีนอนดูห้องแอร์เย็นๆได้ เปิดก็ได้ที่ละแอร์ห้องนี้คือบ่เปิดหรอก เปิดแอร์ให้เย็นๆกัน ทำต้อนรับเวลาดินด่วนมาเวลาพี่น้อง FC มานี่ก็มีห้องนี่ก็มีแอร์ อันนี้ก็มีแอร์ครับแยกให้เลย เวลา FC มาก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ ปิดบ่น้องที่แรกว่ามันโตเง่ากว่านี้ คือบ่ได้เสียเงินซื้อโตอีกซะบ่ เนาะ อย่าว่าต่อ วันนั้นไปเที่ยวบ้านพี่ติน
กลัวเลย
แกมีทีวีจอใหญ่ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันสบายตาดีแท้เวลาดู นั่งดูไกลๆแล้วมันดูแล้วมันสบายตาดีก็เลยอยากได้ ของตัวเองมันจอแค่เท่าไหร่เองตอนนั้น เท่าไหร่20 กว่านิ้วเอง แล้วพังซะด้วย เลยอยากได้ทีวีจอใหญ่ครับ
มีอะไรก็วัดได้
เบิ่งกระดูเบิ่งกระดูเฮ้ยพอดี
ได้เยอะ
เออพอดีสวยเอา
ได้เยอะ
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ผ้าม่านก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอกเอาผ้าม่านรถหกล้อนี่แหละมาติดนี่ รีไซเคิล หมดไปเยอะครับ ทำบ้านหมดไปทั้งโกดังอะไรหมดไปเกือบ400,000 บาท ผมก็เลยไม่มีเงินซื้อรถ นี่ลูกค้าก็มาดูรถไอ้หลงครับนั่งอยู่ข้างนอก มาดู แล้วทีนี้ก็มีลูกค้าบ้านกวดมาดูอีกตอนนี้กำลังไปดูอยู่อันนี้ลูกค้ามาจากนครพนม ผมละงงเลย
สั่งได้ มี
อ่ะมา ว่าจอมันแบนจริงๆ เคลื่อนจอพัดมาอ่านป่ะนี่
จอ LED ครับ
LCD LED
LED
จะบิดทั้งหลาย
ว่าเป็นกระจก
ตรงๆก็เลย
แม่นล่ะจับคนละทางกันผู้หนึ่งบิดผู้หนึ่งบ่บิดมา ได้ไหมโอ้ยเกือบพอได้เกือบได้ซื้อโต๊ะไม้แล้วเกือบเสียเงิน
นะที่
กูมันนี่
นี่
พอแล้ว
อีกนิดนึง
ต้องกันไหน
โอเค
ถึงบ่เนาะ
ปลั๊กไฟเลยครับ
เฮานั่นจะปักอยู่ข้างถึงบ่บ่ถึงกับตูดไปมันถึง บ่ทันได้ปล่อยสายออก ถึงอยู่ถึงอยู่ตู้ลำโพงใส่ได้บ่เนาะ ตู้ลำ
ไปซื้อตัวแปลงครับ
อะแดปเตอร์ไอ้สาย HDMI ติ
ตัวแปลงจาก ออปติกเป็นอนาล็อก ร้าน อยู่ในเมืองมีร้านเดียวก็คือ
เลยสามแยกกาฬสินธุ์ก่อนฮอดสามแยก
ร้านทองครับ ร้านนี้มา
อ๋อ
เอาอุปกรณ์แบบนี้ครับ
เด้มันสิมีร้านอิเล็กทรอนิกส์ขายคอมขายหยังอยู่ก่อนสิฮอดสามแยกกาฬสินธุ์นี่ได้บ่
มันบ่มีครับผม
เด้
มันใหญ่เป็นหม้อไม้แล้ว ตามที่ไหนที่ยังบอก
อันนี้ร้านออนวะอ๋ออุปกรณ์
เข้าไปร้านเราเลย
จาก ไอ้เป็นอนาล็อกจากไดเลี้ยงก็ไดออปติก
ออปติกเป็นอนาล็อก
ออปติกเป็นอนาล็อกอนาล็อกก็คือนี่เป็นหัวสีแดงสี
แม่นหัวแดงครับ ก็จะเอาออปติกมาแล้วก็แปลงเป็นอนาล็อก
โอเคโอเค
เพราะตัวนี้ไม่มีบลูทูธแต่มี
มีบ่ บ่มีบ่มีดอก
บ่มี เป็นรุ่น
มันเป็นรุ่นเก่า
อันนี้มันจะมีเมนูบอกบลูทูธได้เลย
แต่พี่มาไปจับซอยเลย
แกอยู่บ่คันบ่แก
มันติดจอ
มันติดคันโดนไปมันติด
แม่ครับนั่นมันโดนไปครับ
เป็นปัญหาเลยครับบ่แกยานอันตรายก็เลยติดเลยบัดนี้
มันสีเหลืองเออครับ
ก็ คิวกินเค้กแต่เนาะบัดนี้ <laughs> ซื้อของไม่ หมดเงินไปเกือบครึ่งแสน นะสู่ชีวิตที่ดีฮะ
ตัวนี้ ไฟตัวนี้ครับ
นี่
เราหาจีไปได้ก็ได้
ก็หาจีไปเลย
ครับเดี๋ยวครับ
TOP T T T O P
T ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่
ทอปแท็บอะท็อปแท็บตัวเล็กกันละ
T
O P
O P
T A P ทอปแท็บอะ
หนึ่งต่อครับ